ช่วงเลี้ยงลูกด้วยใจกับวินัยเชิงบวก
มาถึงช่วงนี้นะคะ เลี้ยงลูกด้วยใจกับวินัยเชิงบวกค่ะกับคุณหมอโอนะคะ แพทย์หญิงจิราพรอรุณากูล กุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่น ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี จากเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้ต้องบอกว่านานาเองเนี่ยเพิ่งจะเข้าใจว่า เอ๊ะ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ต้องมาคุยกัน นั่นก็คือเวลาดีๆทำไมถึงมีความหมายค่ะ
ในเรื่องเวลาดีๆพ่อแม่หลายคนแปลคำว่าเวลาดีๆคือเวลาแห่งการที่เราได้สั่งสอนลูก
อืม
ได้อบรมลูก
ค่ะ
ได้ชี้แนะลูกเสื้อผ้าเก็บใส่ที่นะอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่มองว่าเนี่ยคือเวลาคุณภาพคือเวลาที่ฉันสอนลูก
ค่ะ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ย มีปฏิสัมพันธ์กันรู้สึกผูกพันกันเนี่ยมันไม่ได้ผ่านการแบบ
อืม สั่งสอน
บ่นว่าชี้แนะสั่งสอน
อะไรอย่างงี้ใช่
มันเป็นเวลาที่ผ่านเขาเรียกการเล่นการมีปฏิสัมพันธ์การมองหน้าสบตา
ค่ะ ค่ะ
การรับฟัง
อือฮึ
นะคะซึ่งหมอคิดว่าตรงเนี้ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะ ต้องพยายามเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยเวลาแห่งความสุขของลูกเนี่ยไม่ใช่เวลาแห่งการได้สั่งสอนของเรา
อือฮึ
แต่มันเป็นเวลาแห่งการที่เขาได้มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับเรา
ค่ะ
นะคะซึ่ง มันอาจจะผ่านการเล่น
อือฮึ
มันอาจจะผ่านการทำกิจวัตรประจำวัน
ค่ะ
ช่วยกันทำงานบ้าน
อือฮึ
นะคะช่วยกันรดน้ำต้นไม้
ค่ะ
มันอาจจะผ่านการทำกิจกรรมนอกบ้านไปขี่จักรยานนะคะมันอาจจะผ่านการรับฟังกัน
ค่ะ อืม
หรือมันอาจจะแค่ผ่านการนอนกอดกันนิ่งๆทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเขาแบบ
อืม
มีคนที่รักเขา
แล้วเขาอบอุ่นปลอดภัย
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเวลาดีๆนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยหมอคิดว่าเวลาดีๆที่สำคัญเลยคือ คุณแม่ต้องรู้ว่ามันจะเป็นเวลาแห่งการสร้างความรู้สึกดีและนับถือตัวเองให้กับลูก
ค่ะ
เวลาดีๆของพ่อแม่หลายคนเนี่ยอาจจะใช้ไปในการ ทำให้ลูก
อืม
ฉันป้อนข้าวลูกอันนี้คือเวลาดีๆแต่จริงๆแล้วเนี่ย เวลาดีๆมันคือเวลาที่เด็กๆได้ฝึกพัฒนาศักยภาพของตัวเอง
ค่ะ
นะคะก็คือ ได้ทำอะไรเอง
อืม
ได้ช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ
ทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจกับตัวเอง
ค่ะ
อันนี้ก็คือเวลาดีๆซึ่งหลายครั้งมันจะผ่านการเล่นที่ทำให้เด็กรู้สึกเฮ้ยตัวเขาใช้ได้
อืม อาใช่ ค่ะ
นะคะผ่านการ เล่นที่มีการชมเชยหรือผ่านการทำกิจวัตรประจำวันที่มีการแสดงความรู้สึกดีแม่ชื่นใจจังเลยที่วันนี้หนูช่วยแม่ล้างจาน
อืม ค่ะ อืม
คือแบบอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเวลาคุณภาพดีๆกับลูก ที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณนานาสังเกตเห็นนะคะเวลาที่เรารู้สึกดีกับใครเนี่ย
ค่ะ
หลายครั้งมันไม่ได้เป็นการที่เรารู้สึกชอบคนคนนี้
ค่ะ
เวลาที่เราอยู่ด้วย
ค่ะ
แต่หลายครั้งเป็นการชอบตัวเราเอง เวลาที่เราอยู่กับคนคนนี้
อ๋อ ค่ะ
งั้นเวลาดีๆของเด็กๆก็คือเวลาที่พ่อแม่จะทำให้เด็กๆรู้สึกชอบตัวเอง
รู้สึกว่าภาคภูมิใจในตัวเองและอยากอยู่กับตัวเองด้วยอืม
รู้สึกว่าตัวเองใช้ได้รู้สึกว่าตัวเองมีความหมายรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่รัก
ค่ะ อืม
keyword 3อันนี้ค่ะ
ค่ะ
ทำให้เด็กๆรู้สึกเวลาอยู่กับเราอันนั้นนั่นคือเวลาคุณภาพ
อืม
แต่ไม่ใช่เวลาแห่งการบ่นกันสอนกันซึ่งทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกว่าฉันยังไม่ได้เรื่อง
มันคือ น่าจะเป็นเวลาไม่ดีมากกว่านะอันนั้นน่ะ
ใช่ แต่หลายคนคือยิ่งไม่มีเวลาเนี่ย
ค่ะ
พ่อแม่หลายคนก็เลยมาโฟกัสกับการสั่งสอนเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวฉันไม่มีเวลาสั่งสอนลูก
ค่ะ
ก็เลยเอาเวลามาผ่านการสั่งสอนอบรม
อันนั้นก็เรียกว่าเป็นเวลาดีๆของพ่อแม่ไปแต่มันไม่ใช่เวลาดีๆของลูก
แต่ไม่ใช่เวลาดีๆของลูกใช่ค่ะ
อืม
หลักๆเลยคือมันจะสร้างปฏิสัมพันธ์
ค่ะ
เชิงบวก
อืม
นะคะลูกรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีความหมายเป็นที่รักของพ่อแม่นะคะลูกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบเติบโตมาแบบที่มีคนใส่ใจ
ค่ะ ค่ะ
เนาะมีคนรับฟังความรู้สึกทีนี้เนี่ยมันจะดี
อืม
ในมุมของการที่เวลาที่เราอยากจะสร้างวินัยให้กับเด็ก
ค่ะ
นะคะเวลาที่เราจะฝึกวินัยเชิงบวกเนี่ยเราก็จะเน้นว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องการลงโทษเพราะเราไม่ได้เชื่อว่าการลงโทษเนี่ย
ค่ะ อา จะได้ผลดี
จะทำได้ผลดีเราเชื่อว่าการแสดงความเข้าใจและใช้เหตุผลกับเด็กเนี่ยจะช่วยสมองส่วนคิดของเด็กมากกว่า
อือฮึ
ทีนี้เวลาที่การลงโทษที่ในทางวินัยเชิงบวกแล้วรู้สึกว่าจริงๆมันควรจะเป็นการลงโทษที่ฝึกเด็กมากเนี่ย
ค่ะ
ก็คือการลงโทษให้เขาได้เห็นถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น
อืม
เช่นเวลาที่เขาไม่น่ารักแทนที่เราจะตีเขาเนี่ยเราทำให้เขาเห็นว่าการที่เขาเป็นแบบนี้
ค่ะ
ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างคนรอบข้างก็จะไม่ตอบสนอง
อ
กับเขาดีๆเพืราะพฤติกรรมแบบนี้
ม
เป็นพฤติกรรมที่
จะไม่มีใครอยากคุยด้วย
ไม่มีใครอยากจะคุยด้วย เวลาที่เขาไม่เอ่ยปากขอโทษแม่ก็ยังไม่หายโกรธ
ค่ะ
แม่ก็จะ
ยังไม่คุยกับเขา
ยัง ไม่เล่นแล้วก็ยังไม่คุยกับเขาทีนี้เนี่ยพ่อแม่ที่มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับลูกดี การนิ่ง
ถ้าตรงนี้หายไป
และเพิกเฉยของพ่อแม่เนี่ยมีความสำคัญมาก
เขาก็จะต้องการอ๋อ
ใช่เพราะว่า ของเล่นชิ้นใหญ่ที่เคลื่อนที่ได้มันหยุดตอบสนองนะคะเขาก็จะ
หายไปแล้ว เออ
รู้ตัวเองว่าอ๋อนะพฤติกรรมที่เขาทำมาเนี่ยไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
เนาะเพราะว่าเขาได้ปฏิสัมพันธ์เชิงลบ
ค่ะ
กับพ่อแม่หรือการเพิกเฉยของพ่อแม่เด็กก็จะปรับพฤติกรรมของตัวเองได้ดีขึ้นเด็ก
อืม
เด็กหลายคนก็จะขอโทษง่ายขึ้น
อืม
เมื่อพบว่าการขอโทษของเขาทำให้แม่รู้สึกดีขึ้น
อืม
แม่กลับมาคุยกับเขาได้ดีขึ้นแทนที่เราจะบังคับให้เด็กขอโทษบอกว่านิสัยไม่ดีเลยทำไมเป็นเด็กไม่รู้จักขอโทษแบบนี้
ค่ะ อือฮึ
เราใช้วิธีการอย่างเงี้ยค่ะฝึกวินัยเขาทีนี้
อืม
ถ้าพ่อแม่ที่เวลาคุณภาพไม่ดี
น้อยไม่ดีอือฮึ
ลูกก็รู้สึกว่าไม่ต่างอะไรกับเวลาปกติอยู่แล้ว
เพราะฉันก็ไม่ได้ขายอะไรไม่ได้หายไป
การที่พ่อแม่จะเพิกเฉยฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอะไรเงี้ย
เพราะพ่อแม่ก็ไม่มีเวลาอยู่แล้วพ่อแม่ก็นั่งเล่นแต่โทรศัพท์หรืออะไรอย่างงี้
ใช่พ่อแม่ก็นั่งก้มหน้าอยู่แล้วซึ่
ค่ะ
งตรงนี้ค่ะที่หมอคิดว่ามันจะมีความสำคัญกับการที่เราจะ
ค่ะ
สร้างเขาเรียกว่าการฝึกวินัยเชิงบวก
ค่ะ
มันคือการ balance ระหว่างเวลาคุณภาพและการฝึกวินัย
อืม
ที่ไม่ใช้วิธีลบที่ส่งผลกระทบกับจิตใจของลูก
ค่ะ อื้อฮือ นึกภาพออกเลยว่ามันคืออะไร เพราะว่ามันคือเรื่องที่เราเองอะมองว่ามันคือบวกของเราแต่เราลืมมองว่าจริงๆมันบวกของลูกหรือเปล่าบวกของเด็กคือสนุกมีความสุขได้เล่นได้หัวเราะได้เฮฮา
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เรากลับไปมองว่าการได้สั่งสอนได้พูดคุยได้อบรมเขานั่นคือเป็นเวลาที่ดี
ค่ะ
อันนี้ถูกต้องเลยค่ะถ้าของเล่นชิ้นนั้นหายไปเรียกร้องแน่นอนนะคะโอ้โฮวันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่ดีจึงมีความหมายมากๆนะคะวันนี้ขอบคุณหมอโอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มาช่วงนี้นะคะ ช่วงรอบรู้โลกกว้างนะคะ จะแนะนำดนตรีกล่อมเด็กโมซาร์ทค่ะ และวันนี้นานากับหมอโอหมดเวลาแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงรอบรู้โลกกว้างกับนวัตกรรมเพื่อการดูแลลูกสำหรับพ่อแม่ยุคใหม่ ในวันนี้ขอเอาใจคุณพ่อคุณแม่ที่มีอารมณ์สุนทรีด้วยดนตรีกล่อมเด็กโมซาร์ท การฟังดนตรีนั้นนอกจากจะทำให้ลูกน้อยของคุณอารมณ์ดีแล้ว ยังเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านสมอง ส่งผลต่อความฉลาดอีกด้วย โดยดนตรีกล่อมเด็กโมซาร์ทยังช่วยกล่อมให้ลูกน้อยนอนหลับอย่างสบาย เป็นการพักผ่อนสมองอย่างเต็มที่ และจะทำให้พัฒนาการของเด็กนั้นเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น และยังช่วยในเรื่องของความจำของลูกน้อยได้เป็นอย่างดี ส่วนในสัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาให้ได้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ
การที่ให้เขามีทักษะการเข้าสังคม การเล่นกับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมนะครับ
เวลาที่เราเผชิญอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยสมองมันก็จะส่งข้อมูลเนี่ยค่ะไปสมองส่วนอารมณ์ซึ่งเป็นสมองส่วนสัญชาตญาณ